ที่สองตัวหรือสามตัวรถแห่สาวน้อยเพชรแพงจะมาแสดงที่นี่เลยครับ
สวัสดีครับผมบ่าวหนองครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวหนองอีกคือเก่าครับ มื้อนี้บ่าวหนองอยู่ศาลแม่ฮันนี่เนาะครับเนาะมื้อนี้ผู้คนหลายครับมื้อนี้ผู้คน หลายแฮงครับเพราะว่า มื้อนี้สิมี อีหลาน้อย น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นมา ไอ้ ถ่าย MV เพลงกับ แม่จินตลาเนาะครับเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ รอน้องอุ๋งอิ๋งครับเพราะว่าแม่จินตลามาแล้วเนาะครับเนาะ แต่ว่าส่วนตัวเลข บ่าวหนองบ่ฮู้เด้อว่าเพิ่นสิมีให้บ่แต่ว่าที่มีให้แน่นอนก็คือ พระเอกวัดศิวดลครับ พระเอกวัดศิวดลเห็นเพิ่นเบิ่งลอตเตอรี่อยู่วังหัน เดี๋ยวเฮาจังไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะว่าพระเอกวัดศิวดลเพิ่นได้ลอตเตอรี่ใบใดได้เลขอีหยัง แล้วก็สิ ตรงกันกับเลขที่บ่าวหนอง มาขอแม่ฮันนี่บ่ บ่าวหนองมาขอแม่ฮันนี่เลขธูปบ่าวหนอง773เนาะแล้วก็ จับลูกปิงปองได้27เดี๋ยวเราจังไปเบิ่งนำกันครับว่าพระเอกวัดศิวดล เพิ่นได้เลขตัวเดียวกันกับบ่าวหนองบ่ทั้งๆที่บ่เคยได้คุยกันเลย นะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวหนองพาไปเบิ่งถ่ายบรรยากาศเนาะครับเนาะอีกสักคราวเดี๋ยวบ่าวหนองจังสิพาไปเบิ่งตัวเลขนะครับเนาะกับพระเอกวัดแต่ว่า
โชว์กับอุ้งยิงนี่แหละเรื่องมาพ่อกัน
ครับน้องออมแอมครับ คู่มอนอิงครับ
ทำดีก่อน
ครับ พระเอกวัดศิวดลนะครับเพิ่นจับเลข เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ
เป็นยูทูบเพิ่นก็ถาม เฟซบุ๊กเพิ่นก็ถาม ได้อยู่ครับคนดู 3,400 คน
ได้จับลูกปิงปองแม่บ่หัน
จับแล้ว
ได้ตัวใด
610
610ได้610
36มานะ โอ้ โตเก่า
บ่แน่แล้ว นะ บ่แน่กันเลย
มองเขามาใหญ่บ่ได้ถามว่าไผบีมไผ
ครับ ของเพิ่นซื้อ27 27 45แล้วก็41
เก้านี้
นี่ล่ะเพิ่นซื้อ 45นี่เลข
จะได้ละ
29
แต่คน200-300 คนยังเอาไปได้
เลขของพระเอกวัดศิวดลครับ เพิ่นมาเอาโชคอยู่ศาลแม่ฮันนี่เพิ่นมาถ่าย MV ครับ เพิ่นมาถ่าย MV แล้วเพิ่นก็ มาหยิบเอาโชคนำครับเดี๋ยวเบิ่งว่าเพิ่นจะเอาตัวใดแน่
ตัวนี้ดึงมาจากนี้เป็นว่า
ซ้อมาเสร็จแล้ว
เพิ่นจับลูกปิงปอง เพิ่นจับลูกปิงปองแม่ได้36แล้วก็610เพิ่นไทยคู่กับ FC กัน
คือจังสิถือกัน30 ล้านนี่ล่ะคือเป็นความรู้สึกจังไดดอก
บ่แน่แหละ บ่แน่เด้บ่แน่เด้
เอานอนหลับอยู่อั่น ทีมงานโทรมาพี่วันมาเล่น MV ให้ในพนะอ้า ใจว่าสิมาหาแม่แต่ว่า เอิ้นยังสิแว่มา
อืม มื้อนี้เล่นอยู่ไส
นางกินปุยปุยแล้วไปเลยเนาะ
อุทุมพร
ไปนอนอยู่รีสอร์ทอุทุมพร
โอ้ ยเนาะ
อ่า ลองเบิ่งครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งเพื่อมักไปนำกัน
เจ้าทำให้ไอ้คือมันในทางทุกวันนี่หว่า
ของเพิ่นซื้อ2 297 745แล้วก็
มันเลขมันเบิ่นมัน
541
รางวัลบ่00004รางวัลที่ห้า
ครับผม
27ก็สวย
27เพราะว่าผมมาจับเลขปิงปองแม่ได้ 27
เลขผู้ใดก็บ่หันเลขผู้ใด
เลยแม่นี่
จับเองหรือไผจับ
ผมจับเอง
อ๋อ
จับเมื่อกี้นี่บ่
อืม
จับเมื่อได้2-3 วันแล้วครับ
เฮ็ดคลิปไปแล้วบ่จ๊ะ
เห็นลงแล้ว
อ๋อ
เห็นลงแล้วเรียบร้อย YouTube ได้773 YouTube ได้773แล้วก็จับลูกปิงปองได้27
อืม
อ๋อ7นั่นเลย7
ครับผม
แต่มัก 27
แล้วก็ มัก27
แม่น
แล้วก็เพราะว่า
ถือบ่ถือบ่ฮู้เด้
วังหัด พระเอกวัดศิวดลเพิ่นก็เอา27คือกัน
เอาบ่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับได้27
บ่เพิ่นจับได้ 36
แต่ว่าเพิ่นหัน อ๋อเพิ่นหันซื้อตัวอื่น
แต่เพิ่นซื้อตัวอื่นเพิ่นมัก36 7 72
มาเป็นการส่วนตัว
45บ่
มาเป็นการ
27 772นี่เลขอายุฝ่ายชาย
อืมมาตรงกันกับเลขแม่ฮันนี่พอดี
เกี่ยวกับหยัง
ครับ
เพิ่นได้ 72 ปี
เลขหยังเพิ่น
เลขผู้ใดก็
ฝ่ายชายอายุได้ 72ปี
ฟ้าชาย
บ่
รอบ10นะคะ
อ๋อ ได้อยู่บางหันซื้อไว้แล้ว2ใบ
อืม
327
อ๋อสวยมาก
เลขงามเลขงาม 327ของผมก็ซื้อผมส่วน
ค่ะสวยสวยสวย
12 ล้านพุ่นเด้นะอยากมี
มากผมสิไปหนัก ทั้งเลขเบิ้ล
บ่ อยากมีความรู้สึกว่ารู้สึกจั่งใดนะถูกเลขอะนะ
จ้ะเออถูกบ่อย
อยากมีความรู้ ว่าแบบถูกรางวัลที่หนึ่งอะนะมันสิตื่นเต้นส่ำใด
เออ โอ้แต่กระดาษถือสองโตก็ยังม่วนว่าซั่น
อยากสัมผัสความรู้สึกแบบนั้นน่ะนะ
บ่แน่เด้บ่แน่เด้บ่แน่แม่เพิ่นอาจสิดันใส่ก็ได้
สาธุ
เพราะว่าคนมักนำหลายอยู่งวดนี่27 คนมักนำหลายอีหลี
อืม
แม่น
สังเกตเบิ่งคนมักนำหลายแฮง27
ของ
เอาให้โชคดีสุผู้สุคน
เพราะว่าเลขอายุ
โชคดีสุผู้สุคน
จ้ะ
ของฝ่ายชายของรอ10 72ปี
ครับ
อ๋อเพิ่น72 บ่
มันเกิด 95จ้ะ
อ๋อจ้ะ
บ่แน่คือกัน
บ่แน่ค่ะเพิ่นให้
เนาะ
เอานอนท่าแล้วพี่น้อง
จ้ะ
คันถือ
เอ้ย
สิซื้อนำอยู่ดอก
ล่าง 27ก็ได้
งาน
66ก็ได้
งั้นบอสโจแล้วย่างไปคุยนำ แล้วสิเข้าอีกฉากหนึ่งแล้วว่า <laughs> โอ้ยคำพอดีเนาะคำพอดี
มื้อนี้คนหลายเนาะข นาดบ่ได้
แต่ใครยังบ่แสดงอยู่ใกล้เนาะมื้อนี้
แม่นค่ะแม่อยู่บ้านอีลำ
ครับ
จ้า
มื้อนี้นั่นวะ
สิบ่อยู่ฮอดพุ่นเลยบ่มื้อแลง
ก็จะไปบุญต่อเลยค่ะเพราะว่าได้มาแล้ว
ครับลองเบิ่งนะครับเด้อของ ดีเจสาวน้ำยืนเพิ่นก็มักนะครับ 27
ไปพากินสมเดียวนี้เอาแล้วพี่น้องเลย
27ครับ27อวยพรให้ FC เลยจ้ะ
อ๋อจากขอให้โชคดีสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ
ย้ำอีกเนี่ยตัวนึง ย้ำอีกเนี่ยตัวใด
มักซื่อๆเด้อค่ะพี่น้อง
บ่มักยังได้จับลอตเตอรี่ไปบ่แห้งแล้ว
มัก27
27นะครับเดี๋ยวลองพิจารณาเบิ่ง
27 ถือบ่ถือกับบ่ฮู้เด้อ
แนวทาง
เว้าความมักซื่อๆ
ขอให้ถูกขอให้ถูกจะซื้อด้วย
แม่นเพราะว่า คันถือกะบ่แม่นอันนี้ดอกกะบารมีแม่ฮันนี่นำ
ถ้าออก 27สิมา 27
แม่นบารมีแม่ฮันนี่นำเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขของเสี่ยวไอ
จะ อัน
ของอีกหลายๆคนนะครับเนาะ27นะครับเด้อของดีเจสาวน้ำยืนครับผม
เอ้า26นี่ โอ้2 26 กุมภาพันธ์บอก
264 264เด้อครับ
วันที่แม่นี่
บอสโจเพิ่น
ไปวันที่26 กุมภาพันธ์ ทำบุญก่อนทำบุญก่อน26สรุปว่าได้ นะครับ264เนาะ
จับเลข นะครับ
264 264นะครับ สามีฮันนี่นะครับ กีฬาไม่จับกีฬาไม่จับตัวเป็นแทนแล้ว ครับซื้อเรากีฬาซื้อเขาต้องกันแล้ว เอาไอ้นี่ปังๆเนี่ยเอาออก264เนาะเอาออก264ที่2ตัวหรือ3ตัวรถแห่สาวน้อยเพชรแพงจะมาแสดงที่นี่เลยครับ
เย้
รวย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 ให้มีร้อยล้านพันล้านเฮ้ยหลายน้อยเถอะเนาะ264เนาะ
บอสโจนบอกแล้วครับถ้าถือ264บ่2ตัวกับ3ตัวเพิ่นรถแห่เพิ่นสิมาเล่น ให้แม่ฮันนี่นะครับ